อะโก้ย มาจากตัวน้อยตัวเยอะเลยปนกันทึกๆอยู่ เออลมอยู่ในหนองท้องจะไปซ้ายกับหมูป่าในหนองนี่ นี่ใกล้สิแห้งแล้วบาทนี่ บืนจะแช่อยู่ มีแต่ปลาตัวเยอะๆโอ้พุ่น โอ้ย โอ้ ลดๆอยู่ โอ้เต้นมาเลยเต้นมาเลย นี่เรียบร้อย <laughs> กำโหไว้นาง ปลาก็ได้ ปลาข้อโตโตโต เอ้ย โอ้เฮ็ดจะรู้จะรู้เอ้ยนั่นไปแล้ว โอ้
มาลูกป้านี่มึง
ตัวนี้เฮ็ดยังเยอะ
โอ้ โอ้ได้สองมือ นี่แหละเขาจะว่าจับปลาสองมือตัวจริง โอ้ยมันไม่นุ่นมันมาดุก
มาเฮ้ยรถพี่น้องเข้าไปใส่เอามา
เอาลงในเพจเด้เด้ จับปลาสองมือเด้แล้วก็แพ้เพิ่นรุดเห็นเฮ้ยบ่ดอก จับปลาสอง ป้าอยู่เต็มกระบอกหูอันนี้ แพ้ แพ้เพิ่นรุดแล้วก็เห็นเฮ้ยเห็นบ่ดอก
แน่พัวจะให้เมื่อเด้อปานี่
นี่ ใช่เต็ม
เอาเมื่อ
อย่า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  เด้ บางทุกถ่ายเขาอยู่บางได้เดี๋ยวเขากำลังถ่ายมวนเลยมา
ว้าว ว้าวตัวนี้ยังไง ทำแข็งนี่ เอ้ย
แม่เอามาอันหาสวิงเอาปลาดุกมาจังหวะ
เอ้ย
อันนี้
ไม่ขี่รถลูกชายทางเบื้องนะ ตัวซื้อโทรศัพท์ไปไปเห็นผู้สาวขี่รถลูกเบื้องนะมวยแมนนะบ่จัก
เด้อมาแตะ โอ้พอแตะตึ้งตึ้ง เด้อมาเก็บปูเก็บเด้อ
อ่า
กินดอกมันนี่พอแต่เห็ดนะจอยเอ้ย
ปิ้งปิ้งมาแรกเลย กินปลาแก้หนาวพี่น้องเลยมันเนี่ย เจอพ่อเต้อีกเลย หนาว ปิ้งปลากิน ปลาก็มีแต่ปลาข้อ พอดีสอนบ้าวสอนสาว <laughs> ปลาดุก โอ้ยกินปลาแก้หนาวมาเลย ก่อนจะเข้าดาวพี่น้องเลย ปลาปิ้งก็ปิ้ง โอ้ย นี่ซ้ำจะกินมาเนี่ย นี่ตัวพวกเงี้ยพวกเงี้ยปลาพอดีสอนบ้าใช่ไหม เฮ็ดกินกลางคืนไม่แจ้งไปเลย เฮ้ยข้าวดาว ต้องกินดอกเหล้าเบีนี่ กินปิ้งปลาเลยปลาเผา ปลาก็มีแต่ปลาข้อโหโพกรีดครับ <laughs> ฮะ กินข้าวนำกันมาเนี่ยข้าวแรงนำกัน เออพี่น้องเด้อ แจ้ก็แจ้มันก็ร้อนทำเนี่ย แจ้บนนอกบนหน้านี่แล้ว หายคนน้อยไข่ เด้อไปเด้อ ที่ปลาคอแห้งแซ่บเด้อ กำลังจดๆร้อนๆเลย ออกมา อืมฮ้อน แซ่บพี่น้อง ผักกาดกับผักกระโดดน้ำ ผักกาดตด เผ็ดเผ็ด หายก็เจ้าปลาจะมีอีก ที่ไหนยำหนาว ปิ้งปลา อย่างนี้แหละบ้านนอกบ้านนา กดไลค์กดแชร์กันเลยเด้อไลค์กดติดตามกันเลยนะ